แบตเตอรี่เราก็จะใกล้หมดแล้วนะคะ อ๋อ เราติดผิดด้านใช่ไหมลูก แล้วเขาแก้ไขให้แล้วนะ เช็คชัวร์แล้วใช่ไหมลูก อ่า ว่าเราที่ไหนที่ไหนนะคะ เช็คให้ชัวร์ เอามาชิมไหม สินค้าที่เราส่งมาชิมให้เพื่อนๆดูไหม
หนูขอเช็ค
<laughs>
งานของหนูก่อน
อ่า เดี๋ยวพี่ เอ็ม เค เช็ครายละเอียดก่อนนะจ๊ะ นี่นะคะบรรยากาศเนาะ การส่ง การส่งของจากเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็มาประสานลูกค้านะคะ มาประสานลูกค้า นี่นะคะ ขนมที่เราไปส่งนะ ขนมที่เราไปส่งอยู่ด้านหลังนะคะ นี่เพื่อนเห็นไหม อ่า เป็นขนมเพื่อสุขภาพจ้ะ เป็นสแน็คเพื่อสุขภาพ ประสานในคอม ทำคอมนะจ๊ะ ในโทรศัพท์ จะมาเช็ดฝุ่นหน่อยนะเนี่ย มันผิดด้านนะปุ่มสตาร์ทแม่กำลังใส่ปุ่มสตาร์ท อ่า เสร็จเรียบร้อย โอเคนะคะพี่มุกดา พี่ลูกปัด พี่มุกดา <laughs> หลงชื่อลูกแล้วหมามี มุกดาลูกปัด อืม อืม นะคะ ขนมซินนามอนที่เราส่งนะคะ ห่อให้แบดดี้ไบอันก็อร่อยนะคะ นี่ขนมเพื่อสุขภาพ เป็น snack ไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยค่ะ ได้ชมบรรยากาศแล้วเนาะ ค่ะ ที่นี่เขาจะชิปปิ้งกันเยอะค่ะ คนมาส่งของค่ะ คนมาส่งของเยอะมาก เพราะว่าที่นี่เรื่องส่งเมลส่งอะไรนะคะ จะเยอะค่ะ นี่รถกระโปรงกระบะที่นี่ก็ต้องคันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ให้เขาประสานก่อน อือฮึเป็นการส่งครั้งแรกนะคะ เราก็เลยประสานลูกค้าลูกค้าประสานเข้าไปในเว็บนะคะ ประสานเก็บตังค์จากในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ส่งบ้านลูกค้าโดยตรง Thank you for watching นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะขับรถก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ